หลายๆ คนคงจะมีปัญหาเรื่องการ cast เกมใช่ไหมครับ ช่วงนี้ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะ cast เกมอะไรก็ตาม ก็จะติดปัญหาเรื่อง ContentID Matching ตลอดเวลา ซึ่งวันนี้นะฮะ ผม Nakgamer จะมาสอนวิธีการหลีกเลี่ยงปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์บน YouTube ให้คุณอย่างง่ายๆเลย และก็ไม่ได้ผิดกฎหมายด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับผม ขั้นตอนที่ 1 ปิดเสียงทุกอย่างในเกม ไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลง เสียงเอฟเฟกต์หรือว่าแม้แต่เสียงพากย์ให้คุณปิดเสียงพวกนี้ให้หมดเลยครับ อย่าไปแยแสมัน ขั้นตอนที่ 2 เพียงแค่คุณเริ่มทำการพากย์เสียงทุกอย่างในเกมซะ แค่นี้ก็สิ้นเรื่องแล้ว
คุณอาจจะเริ่มจากการพากย์เสียงเอฟเฟกต์ก่อน ตามด้วยเสียงด้วยเพลง และการด้วยเสียงพากย์ของตัวละครแต่ละตัวเพียงเท่านี้คุณก็จะพร้อมที่จะทำการเล่นเกมอย่างปลอดภัยแล้วครับ
สวัสดีเราเอง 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 สวัสดีเราเอง
สวัสดีเราเอง สวัสดีเราเอง
สวัสดีเราเอง สวัสดีเราเอง สวัสดีเราเอง
สวัสดีเราเอง
สวัสดีเราเอง สวัสดี สวัสดี สวัสดีเราเอง สวัสดีเราเอง สวัสดีเรา สวัสดีเราเอง สวัสดีเรา สวัสดีเราเอง
สวัสดีนี่ผมเอง ดูเหมือนฉันจะไม่มีทางเลือกสินะ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเธอหรือว่าเพน valentine มีแผนการ
ตามที่เธอประสงค์แมรี่ ดู nice body ของฉันนี่สิ
หนู
ท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษถึงเวลาโชว์แล้ว
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ปั๊ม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 
ชื่อ
ปุ๊บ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 ปั๊ม ปูมปั๊มปั๊ม
ทุกวันนี้สินค้าลิขสิทธิ์ต่างๆ มีมากมายบนโลกใบนี้ครับผมรวมถึงเรื่องของเกมด้วย พวกเรามีปัญหาเรื่องเพลงกันบ่อยมากใน YouTube ใช่ไหมฮะ หวังว่าวิธีการนี้คงจะช่วยเหลือทุกคนและแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับผม โอเคฮะไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอชาเม ชาเม มารุ。